ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ลุงตู่ยังคุมเกม พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เห็นทีพรรคคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยไม่น่าจะใช่พรรคพลังประชารัฐเสียแล้ว พรรคภูมิใจไทยมาแรงจริงๆ ตามรายงานข่าวบอกว่ามีสสจากพรรคการเมืองอื่นเตรียมย้ายเข้าภูมิใจไทยร่วมๆห้าสิบคน วันนี้ภูมิใจไทยมีสสอยู่ในสังกัดรวมหกสิบห้าคน หากมีสสย้ายพรรคตามจำนวนที่ว่าจริง พรรคภูมิใจไทยมีสสตุนในมือทะลุหนึ่งร้อยคน ย้ายมาจากไหนกันบ้าง พรรคพลังประชารัฐสิบสี่คน พรรคเพื่อไทยสิบคน พรรคก้าวไกลห้าคน เศรษฐกิจไทยสามคน และมาจากพรรคประชาธิปัตย์ พรรคเพื่อชาติ พรรคประชาภิวัฒน์ พรรคชาติพัฒนา พรรครวมพลัง พรรคละหนึ่งคน ยังมีดีลในทางลับอีกประมาณ ห้าถึงหก คน เบื้องต้นในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ จะมีสสจากพรรคการเมืองอื่นๆที่จะย้ายมาพรรคภูมิใจไทยไม่ต่ำกว่า สี่สิบสาม คน ดูตัวเลขพรรคพลังประชารัฐแล้วช่วงนี้ลุงป้อมน่าจะนอนไม่ค่อยหลับ ต้องคิดเยอะ เพราะยังไม่นับส่วนที่ตามลุงตู่ไปรวมไทยสร้างชาติอีก ยังไม่รู้ว่ากี่คนกันแน่ แต่เป็นสิบ หากลบกลบหนี้กับการดึงกลุ่มธรรมนัสกลับก็ยังขาดทุนอยู่พอสมควร นี่เป็นแค่ตัวเลขเอาไว้ประเมินคร่าวๆครับว่า พรรคไหนจะได้สสมากพอจะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคการเมืองไหน เพราะเอาเข้าจริง สสหน้าเก่าใช่ว่าจะสอบผ่านกันทุกคน การเลือกตั้งหลายๆครั้งที่ผ่านมา สสหน้าเก่าสอบตกไปก็เยอะ สสหน้าใหม่จากทุกพรรคการเมืองตบเท้าเข้าสภาก็แยะ จากข้อมูลสสในสภาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศรับรองเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเห็นได้ชัดเจนว่าถึงจะเก๋าแต่ก็ร่วงไปเยอะ ในวันนั้นกกต.ประกาศรับรองจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน เทียบกับสสในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน ผลเป็นดังนี้ครับ มีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนที่เป็นสสเดิมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้รับเลือกตั้งอีกครั้งในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง นั่นก็คือสสหน้าเก่า คิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสสทั้งหมด ที่เหลืออีก สามร้อยสิบแปด คน เป็นสสหน้าใหม่ที่ไม่เคยเป็นสสมาก่อน ถือว่าเยอะมาก ก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่ว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการล้มช้าง ล้มยักษ์มากเป็นประวัติการณ์ครั้งหนึ่งเลยทีเดียว ในจำนวนนี้หากแยกตามรายพรรคพบว่าพรรคเพื่อไทย เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นสสหน้าเก่า รองลงมาคือพรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พรรคพลังประชารัฐ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พรรคภูมิใจไทย สิบเปอร์เซ็นต์ และพรรคอื่นๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสสหน้าใหม่จำนวน สามร้อยสิบแปด คน มาจากพรรคพลังประชารัฐ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือพรรคอนาคตใหม่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรรคเพื่อไทย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พรรคภูมิใจไทย สิบเปอร์เซ็นต์ และพรรคประชาธิปัตย์ สี่เปอร์เซ็นต์ ในบรรดาสสหน้าเก่าของแต่ละพรรคเป็นสสหน้าเก่าที่ย้ายพรรคจำนวน สามสิบแปด คน พรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่มีสสหน้าเก่า ยี่สิบห้า คน หรือคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสสพรรคพลังประชารัฐทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า คน สสเหล่านี้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ย้ายมาจากพรรคเพื่อไทย รองลงมาคือพรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพรรคพลังชน แปดเปอร์เซ็นต์ ครั้งนั้นพรรคภูมิใจไทยมีสสเก่าจากพรรคอื่น หก คน อาทิจากพรรคประชาธิปัตย์ หนึ่ง คน พรรคเพื่อไทย สอง คนเป็นต้น ครับ การเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ยากที่จะตอบได้ว่าสสหน้าเก่าจะสอบผ่านกี่คน ที่ย้ายกันไปย้ายกันมาณเวลานี้สักกี่เปอร์เซ็นต์จะได้กลับเข้าสภาใหม่อีกครั้ง หากเทียบสถานการณ์การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับปีนี้ ถือว่ามีความแตกต่างกันอยู่ไม่น้อยทีเดียว เพราะสูตรหารร้อย บรรดาหน้าเก่านานนมจากพรรคเพื่อไทย จะโผล่มาในฐานะสสปาร์ตี้ลิสต์ ส่วนพรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่ ที่เคยได้สสปาร์ตี้ลิสต์เป็นกอบเป็นกำผิดธรรมชาติ คราวนี้น่าจะลดลงไปเยอะพอควร สำหรับพรรคเล็กพรรคเกิดใหม่ หากอยากแจ้งเกิดอีกครั้งมีแค่สองทางเลือก คือรวมพรรคหรือไม่ก็ไปสังกัดพรรคการเมืองขนาดใหญ่และขนาดกลางแทน อีกไม่กี่วันจะมีความชัดเจนว่าพรรคสร้างอนาคตไทยกับพรรคไทยสร้างไทยควบรวมกัน คนหน้าเก่าลานตาอยู่ กลุ่มสี่กุมารอดีตทีมเศรษฐกิจตระกูลคนละครึ่งจากพรรคพลังประชารัฐนำโดยอุตตมะสาวนายน สนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์จะรวมกับคุณหญิงหน่อย สิทาธิวารี สรุปคือคนหน้าเก่าจากพรรคใหญ่ก็แตกออกมาเยอะทีเดียว ที่ยังรออยู่คือพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ลุงตู่จะไปเป็นหัวให้ ก็คงต้องปลุกเสกกันไม่น้อย เพราะต้องได้สสเข้าสภา ยี่สิบห้า ที่นั่ง เพื่อจะได้เสนอชื่อแคนดิเดตชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ก็เป็นอันว่าการเมืองวันนี้ยังเป็นเรื่องของน้ำจิ้มอยู่ เมนูหลักยังไม่มา เรื่องยุบสภาก็กองเอาไว้ก่อน หลังปีใหม่ค่อยมาว่ากัน รอของจริงใกล้ๆวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ กำหนดเส้นตายย้ายพรรค ความชัดเจนจะบังเกิด แม้กระทั่งลุงตู่เองก็ต้องเคลียร์แล้วว่าจะไปอยู่พรรคไหน เหตุผลง่ายๆ ถ้าไม่ย้ายก่อนวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ แล้วเกิดไม่มีการยุบสภาก็จบเฮครับ ต้องสมัครสสในนามพรรคเดิม เพราะการไปพรรคใหม่ต้องไปเป็นสมาชิกพรรคไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ วัน จึงจะมีสิทธิ์สมัครสส ฉะนั้นวันนี้คนคุมเกมจึงยังเป็นลุงตู่ครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ